น้างอได้ด้วย
หน้างอคอหักครับปลาทูแม่กองแล้วเนี่ย
อร่อยแล้วแหละ
นะครับ
ข้าวเปล่าสวยๆ ร้อนๆสักถ้วย
นึกว่าจะมีคนถามว่ารับมาหรือเปล่า <laughs> เขาจะมาสปอนไหมล่ะ
ฮะ
โอ้โห
มันก็จะ
คิดดูนะ
market
ESL บายปลาทูแม่กองเนี่ย
มันก็เท่ดีนะเว้ยพี่พูดถึงอ่ะ
โอ้
คิดภาพอ่ะน้องบอกน้องในทีมบอกไม่ต้องซ้อมรอแข่งบายปลาทูแม่กลองเงี้ย
คิดถึง โอ้โหคิดถึงอัมพวาเลย
เท่นะเว้ย เล่นไป
มาดูกันครับโอ้โหเรานะเปิดมาเป็นเซเนียลเลยนะครับเกมนี้และบังคับให้ฝั่งตรงข้ามต้องเลือกฟลอเรนติโน่
ตัวถนัดของชาเมเปิลด้วยฮะซีเนียล
เฮ้ยเรียวมามาอีกแล้ว
หลงมา
หลงมา
แต่เท่าที่เห็นเรือม้ามานี่ไม่ค่อย success เท่าไหร่เลยนะ
คือมันเท่นะมันวึบวับชึบชับอ่ะแต่
ครับ แต่ผลการแข่งขันออกมามักจะไม่ได้เป็นไปในแนวทางที่เขาต้องการสักเท่าไหร่นักแล้วฮะ
คือมันต้องบอกเป็นตัวที่ใช้เวลาในการทำ damage มากเกินไปนะครับถ้าเทียบกับตัวของฉีอะไรเงี้ยคือเดอะบอลเลอร์ปิ๊งปังจบ ให้เตะรูดปุ๊บจบนะครับ พอมันใช้แบบจังหวะหรือว่าแบบอะไรแบบเยอะเกินไปคือมันจะเก่งในเลนพวกตัวพวกเนี้ย ที่มันแบบว่ารอจังหวะรอแทงรอกระโดดอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลา team fight จริงอะมันต้องการแบบ ความฉับไว ตัดสินผลได้เลย นะฮะตัวพวกนี้จะมีผลกับ team fight มากกว่า
หยิบกันมาค่อนข้างจะไวทีเดียวฮะฉีกกับไฮยาเตะหยิบมาโดยทางราวานะฮะ
ครับ
NSC by Synergy ฮะตัวสุดท้ายหยิบมาเป็นแรสก่อนแบนซาต้าไปแล้วด้วยนะฮะน่าจะเน้นไปที่การจี้ที่เลนกลางฮะ 7K2 ตัวเลือกก็น่าจะน้อยหน่อย
คือพอเห็นมาแบบนี้เนี่ยนะครับฉีของราวนะนะครับน่าจะเล่นโดยแฮมแบบคงจะยิ้มอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่ามี3 fighter โผล่มาแล้ว
ฮะ
ถ้าเกิดว่ามาเป็นก้อนๆกดเดอะบอลเลอร์ทีเดียว โอ้โหไฮยาเตะปั่นนี่ยังไม่รวมเซเนียลเนี่ย
ตูมตามฮะ นี่ตัวถนัดของแต่ละคนด้วยเลยก็ว่าได้นะฮะชาเมเปิลซีเนียลฉี่ของแฮมแล้วก็ไฮยาเตะ
ครับผม
7K2 นี่น่าจะปล่อยให้แครี่กล้องเล่นอย่างแน่นอนฮะ
ครับผม โอ้มาจ้าไม่ได้เห็นในการแบนและการเลือก เดี๋ยวนี้คือห่างหายไปเลยนะ
ผมว่ามาจ้ายังเก่งอยู่นะ ในสายตาผม
เก่งอยู่แต่ก็
ไม่เด่น
ไม่เด่นแล้วก็เหมือนแบบอย่างที่ได้บอกไปข้างต้นแหละคือในเลนเนี่ยยังโอเคแต่ว่าจังหวะฉาบฉวยใน team fight หรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องรอถึง late game ที่มี damage แล้ว
เป็นตัวพยุงซะมากกว่าแล้วฮะขึ้นอยู่กับส่วนประกอบของทีมด้วย
นะครับ ถ้าอยู่ในทะเลก็พยูนแหละ
เฮ้
ปั๊มแป๊บปั๊มแป๊บ ไปครับตัว4ครับ
สลิมแบบ
ทีมงานครับเช็คให้หน่อยครับเขาไม่ได้มีปัญหาในการเลือกตัวใช่ไหม
ทันที เขารีบอะไรฮะ
เขาเลือกเร็วกันมากเลยเลือกเร็วจนแบบเราตกใจแบบ
หยิบโป้งป้างแบบเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้
เขามีปัญหากับเลือกตัวหรือเปล่า
คิงแนกอีกก็คงไม่ใช่นะ
ผมว่าไม่น่าใช่หรอก
คิงแนกเล่นไปแล้วฮะเล่นไม่ได้ แล้ววันนะเกมนี้นี่น่าจะอยากเล่น assassin ในตำแหน่ง jungle อยู่ฮะ แต่เนื่องจากแบนคิวเลนไปเองก็ตัวเลือกก็น้อยลง
ครับผม เอาฮะ
เอาอะไรไปเจอแรสดีฮะ คิดนานจะจัด
กาลีก็โอเค
แต่กาลีน่าจะหยุดแรสในการเดินเกมลำบากอยู่ฮะ
ใช่ครับอาจจะ
แน่นอนว่า wave clear ได้นะแต่ว่าแรสก็มีอิสระในการวิ่งไปเพราะว่ามาล็อกช่วยเคลียร์ให้ได้อยู่แล้ว แล้ว
แต่จะได้เปรียบและเรื่องระยะตอนมีอติเนี่ย
กว่าจะมีของแล้วฮะช่วงนี้ยังไม่มีของแรสก็จะอิสระหน่อยแต่แน่นอนนะ late game กาลีกินเรียบ
ครับผม โอ้โหจริงฮะกาลีนี่อย่าปล่อยให้ late นะครับอย่าปล่อยให้มีของเยอะนะครับ
นาครอสครับผมโดนแบนโดนหยิบออกมา โดยไบดิสนะ
โอ้ยจะเอาแบบ4 fighter 1 carry ไว้แบกทีมคนเดียวเลยเหรอฮะเซนจี้
ซึ่งเข้าทางนาครอสอยู่นะแบบเนี้ย เพราะถ้าเกิดสลิมป่าเนี่ยนาครอสยิ้มเลยนะ
เข้าทางนาคอสไม่ว่าเข้าทางตัวกาลีด้วยนะครับรวมๆก้อนๆมานะครับวางบ่อ ฉีมานะครับเซเนลมา
วางบ่อ บ่อวาง
บ่วาง
บ่อวาง
บ่วาง ก็แปลว่าไม่ว่าง
ใช่ไว้วันหลัง
นะครับ เขาก็ไปเวนี้ได้
ครับ ผมแนวสัมภเวสี ยีน่าครับหยิบมา
สัมภเวสีคืนชีพ
เมื่อกี้ก็มอง fighter แหละอันนี้ก็ fighter เหมือนกันฮะแค่
ครับ
aggressive ขึ้นมาหน่อย เอามาเจอใครแล้วฮะคำถามเอาไปสู้กับฮายาเตะแล้วฮะ
มา คือในเลนดูดีนะเซเนจี้แต่พอรวมตัว teamfight จริงๆแล้วเนี่ยแอบดูแบบ ต่างคนคือต่างฮีโร่เนี่ยคือมันเก่งแบบ 1-1 หรือว่าเก่งแบบทีละตัวซะส่วนใหญ่
ครับตัวที่ผมกังวลคือสลิมใช่แล้วฮะ
ครับผมนั่นแหละฮะ
น่าจะต้องเป็น jungle แน่ๆแล้วด้วยฮะแล้วทางฝั่งราวานาเนี่ย นาครอสบวกซีเนียลนี่คือบุกสลิมค่อนข้างที่จะมันอยู่แล้วฮะ
แก๊งจับกระต่าย เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแบบ
ไม่ต้องมีปืนก็ยิงกระต่ายได้ฮะดูทรงแบบนี้
อาจจะไม่ได้ใช้ปืนใช้มือนี่แหละตีเลยครับตีพบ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  กระต่ายจะไปไหน
ตบบนตบล่างตบหน้าตบหลังกันไป
ตบพร้อมๆกันอันหนึ่งอันสอง
1 2 3
<laughs> นี่ตอนนี้นอกจากเรายิ้มแล้วนะทีมงานด้านขวาผมก็ยิ้มด้วย
เล่นอะไรกันวะ
วันก่อนก็ดูแบบว่าดูเหมือนคนมีสาระนะ
ครับ
นะครับแต่พอมาจริงก็สภาพประมาณนี้แหละ
ครับผม
บอกเลยจริงเรามีความรู้นะแต่ว่าแบบอาจจะรู้ในเรื่องที่ไม่ควรรู้แล้วแบบบางทีพูดก็ในเรื่องที่แบบ จะรู้ไปทำไม
ครับ
บางทีผมก็คิดอยู่นะเพราะถ้าเกิดว่าพูดเหมือนคนอื่นเนี่ย คุณเขาจะไม่จำ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะได้อะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นจงอย่าทำเหมือนเขา
เท่ไว้ก่อนแปลกไว้ก่อน
ไง แปลกไว้ก่อน
ฉีกไว้ก่อน character มาเอง แต่ถามว่า
นั่นแหละ
แล้ว ต้องการจะสื่ออะไรคำตอบคือไม่รู้
คือตอนนี้เนี่ยที่เราทำอยู่เนี่ยคือเราเข้าเกม
ครับ
นะครับเพราะว่านี่ก็เป็น match point แล้วนะครับสำหรับเรานะครับในคู่แรกนะครับในการแข่งขันคือตอนนี้เนี่ยยังไม่เรียกว่าทุ่มครึ่งดีเลยถ้าเกิดว่าจบเกมนี้ปุ๊บเนี่ยจะเร็วมาก นะครับไม่เหมือนวันก่อนที่ผมเข้ามาเสร็จปุ๊บโอ้โห
แต่บ้า
เห็นแบบแต่ก็ดูแบบเพลินดีนะ ดูแบบใส่กันแบบไม่ยอมอ่ะ
เที่ยงคงเที่ยงคืนกันไปวันนั้น
ก็ดีรถไม่ติด
ครับ
<laughs> อย่าถามว่าใช่ประเด็นไหมล่ะ
มันใช่เรื่องสำคัญของเนื้อหาหรือไม่
พอผู้เข้าแข่งขันก็แข่งที่บ้านไงแต่เราเนี่ยอยู่สตูดิโอ แต่มันงานที่เรารักครับเราชอบ
โอ้ย รีบฮิวเลยฮะชาเมโป
ครับผมแต่สังเกตขวาล่างนะครับโค้ชนะครับฝันร้ายมาแล้วนะ
โอ้โค้ชมาฮะช่วยเลือกตัวช่วยสอนการเล่นแหละ
ครับผมเนี่ยอันนี้โค้ชเป็นตัวเลขครับ
อ๋อ
แต่นั่นโค้ชเป็นตัวตน มีโค้ชเป็นตัวเป็นตนก็ดีนะครับ แต่จะใช้ดีครับมีคนอยู่ข้างๆคนดีกว่า
เอ๊
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
จ้องแจ้งจ้องแจ้งจ้องอุ้ยรับเต็มฮะ S2WT
อะไรวะอะไรยิงดิยิงเฮ้ยโอ้โหชาโดว์สเต็ปเข้าไปด้วยเอาหน้ามง
กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกหนา first blood ครับผม
อ้า ว
คิริโตะ solo kill แฮมฮะ
ทำไมเราพลาดช็อตนี้ครับทำไมฮะ
โอ้พี่ ก็ดู S2WT โดนยิงอยู่เมื่อกี้นี้ ทั้งสองเลนนี่ใส่กันยับเลยท่านที่ดู
จริงๆนะถ้ามีกล้องอ่ะเบื้องหลังนักพากย์นี่บอกเลยว่าแบบ เขาอยู่กันอย่างนี้เหรอเนี่ย ภาพที่เราฝันวาดฝันไว้ไม่ใช่อย่างที่เราคิด
Flicker เลยฮะแครี่กล้อง position ตัวเองพลาดไปหน่อยฮะต้องซ่อม
นะครับเอาช้อนด้วยไหมล่ะจะได้คู่กัน
อร่อยกันเลยทีเดียว
เอ้ยนะครับอร่อยไม่อร่อยนะอยู่กับเครื่องปรุงครับไม่อยู่กับช้อนส้อมแง่
กินได้ก็บุญแล้วฮะแต่เครื่องปรุงอร่อยแค่ไหนไม่ได้กินก็จบกันนะ
ว้าว
ด้านล่างโดนหอกหรือเปล่าแครี่กล้องอ่ะ
อันนี้จับภาพดีครับมาทันนะครับแต่เราภาพไม่ทันเองฮะ <laughs> ทีมงานนั่งยิ้มอยู่อะไรของเขาครับเนี่ย
อีหยังวะเราอะ โยนดอกไม้ใส่ครับวืดไป
เป็นดอกไม้ที่ทำตกไว้ครับ
2 คิวแล้วนะฮะของฝั่งน้องในทีมบอกไม่ต้องซ้อมรอแข่ง by Synergy
แต่ว่าการเงินก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ200เท่านั้น
แต่แน่นอนนะสลิมได้ฟาร์มยาวเลยเกมนี้
ใช่ครับคือแนวหน้าเขาแน่นมากนะฝั่งของ Synergy เกมเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาโถมได้หรือว่าในเลนเขาคุมได้นี่ก็ยาวอยู่นะ แต่ต้องดูใน team fight ครับหลังจากที่ชาเมเปิลเลเวล4และมี Aegis Bender Angelic Bender
ต่อยมาเช็คนะโดนไปที่แครี่กล้องเมื่อกี้
ลงเท้ากัน CC มาและ2คนครับชาเมเปิลกับไบดิส ชาเอชาเมเปิลมีระเบิดเกราะนะครับใส่และกดช็อคมากระโดดหนีด้วยเมลิอุสฮะนายโดดฉันโดดเนี่ยเอาดิเพื่อนกันเราต้องโดดด้วยกัน
แต่อันนึง cooldown นานกว่าเยอะอยู่นะ
ครับผม เฮ้ย
โอเคแครี่กล้องโดน กดดันหนักทีเดียวฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็สลิมเดี๋ยวก็แรสแวะมาตลอดคิริโตะแย่งได้ไหมไม่รู้ฮะ
โอ้ยฝ่ายอิงสเปียมาครับใช้ตัวของอ l ิสเบนเดอร์ลงมาใส่ครับแฮมและกด ulti และเก็บคิริโตะครับ 7K2 โตด้วย ulti ของตัวเองฮะ
เข้าลึกไปหน่อยเมื่อกี้คิริโตะ โดนรุมสามแล้วเพื่อนไม่กล้าตามไปฮะ
ปืบครับ
โอ้ยหมัดโดนแฮม
แฮมมึนๆนิดหน่อยแต่ยังไม่สลบฮะ
ยังดีฮะมีท่าพุ่งหนีไป
เฮ้ยเจอหน้าซินดิเคตและ 7K2 ลากเพื่อนอย่างชาเมเปิลและบายดิสมาหาบูบับกดไฟสเปียร์ชาเมเปิลเอาตัวเองบังครับบอดี้การ์ดบล็อกบูบับ
ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่อยู่แล้วครับซีเนียลช่วงต้น สลิมไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะตอนนี้
ทีเปิลเอ็นครับเอาหน้าไถเข้ามาครับกดช็อคเปิดใส่ชาเมเปิลเพิ่งจะลิสเบนเดอร์ไปแต่กดเมอุสกระโดดข้ามกำแพงไปได้อยู่บายดิสครับไปชิปชาร์ปครับใส่กลางวงฮะแฮมเดินมากดเดอะบอลเลอร์ผลักมา2ครับเกี่ยวได้1เก็บไป1ครับและเกอร์เบียลครับกำลังจะหนีและกดฟิกเกอร์มาไม่พ้นระยะสกิลครับโดนเก็บไปอีกคน
แฮมมา
double kill ของบายดิส
เติมเกมได้สวยมากครับแฮมช็อตนี้วิ่งมาจากแดนไกลฮะ มาในจังหวะที่ถูกต้องฮะได้จังหวะเดอะบรอลเลอร์อัดเข้าไปเต็มๆสองคนที่ตายลงไปหนีไม่ทันนะทั้งทริปเปิลเซนแล้วก็เกรเบล
และคือแฮมเนี่ยไม่ได้กดเดอะเบอร์เรอร์ที่จะอัดเข้ากำแพงนะคือกดมาหาทางเพื่อนฮะ
ครับ
กะว่าให้เพื่อน combo ต่อเลยไม่ต้องพึ่ง stun จากกำแพง
ก็ทำได้จริงๆฮะได้เงินนำไปอยู่ประมาณเกือบพันนะฮะ RAVANA
โอ้และแห่กันมาตรงนี้บายดิสกด ulti ครับและฮึบฮับออกมาได้อยู่ 7K2 ครับตัวเลือดน้อยและเอสเวนเดอร์ลงมาสวยแต่เจอช็อคครับของตัวทิบเบิลเอ็นครับตามเก็บด้วยฟลอเรนติโนชาเมเปิลครับโดนรุมอยู่ด้านซ้ายมือครับเลือดหายไปครึ่งหลอดครับ
ฟิกเกอร์ โอ้ย รอดยากครับแบบนี้
โอ้แฮมที่หล่นลงไปก่อนหน้านั้นตามด้วยชาเมเปิลมาชาเมเปิลแบบติดๆเลยครับ
ได้ไป3ตัวเต็มๆเลยนะฮะโดยฝั่งของ NSC by Synergy
เอาอีกแล้วนะเหมือนเกมที่แล้วอีกแล้ว
มีความผิดพลาดเห็นยังเห็นได้ชัดนะสำหรับเมื่อสักครู่นี้
แต่ก็ต้องชมเซนจี้แหละที่มีความกล้าในการเล่น ปกติเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นมาหลอกช็อคเปิดนะแต่บายดิสครับเจออยู่ในป่าครับวางบ่อช่วยไว้ก่อนนะครับเซนเคทู
ช็อตเมื่อกี้เป็น 7K2 ที่โดนบุกเข้าใส่แบบคลุกวงในพอซีเนียร์ warp ลงมาพยายามจะช่วยฮะเหมือนกับวงของซีเนียร์เซตให้กับวงของมาล็อกพอดีเป๊ะด้วยโดดทับวงเดียวกันฮะแล้ววานาก็โดนไปเต็มๆ
วงไหนของเราวงไหนของใครครับและเห็นบายดิสแอบอยู่ตรงนี้เรียบร้อย shutdown จากเกรเวล
ไม่สวยแล้วฮะ
ไม่เป็นอย่างที่คิดครับและกระโดดช็อคอีกแล้วแคลิกองกระโดด Shadow Step ครับสวนวงช็อคเลยฮะ
ทำได้สวยฮะ NSC by Synergy ตรงนี้
อ้าวแต่ 7K2 ครับเจอเกเบลตามติดครับและพยายามจะหลบหนีเอ้าแล้ว skill ไปไม่โดนครับติดรถติดรถ
เอ้า ติดรถถังฮะ
แม่เอ้ยตกใจนึกว่าโดน
ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น ถ้าโดนหอกนี้อาจจะมีการโถมเข้าใส่ได้ฮะน่าจะไม่ถึงกับตายเลยนะแต่ว่า ยังไงก็ไม่จำเป็นต้องแคร์ฮะเพราะไม่โดนอยู่ดี
หวาดเสียวเลยเมื่อกี้ผมนี่ acting ก่อนเลย
NSC by Synergy เงินนำอยู่นะฮะ แฮมได้เคลียร์เสร็จวิ่งมาหาเลยฮะที่ตัวของโอ้โห
นี่ครับโอ้ยซีดิเคตครับไป stun อยู่ปลายทางครับและแอนติเวนเดอร์ลงมาใส่แฮมและมีชาเมเปิลมาตรงนั้นครับแฮมใช้เดอะบอลเลอร์ใส่คริโตและมี
ออกไงเนี่ย
S2W เนี่ยทีโอ้โหกว่าจะอ่านชื่อจบ
ผมเมื่อกี้พุ่งออกมาแฮม จังหวะเมื่อกี้โดนคิริโตะช้อนแล้วนะฮะจะอ้อมหลังไปแต่ว่าแฮมโดดข้ามกำแพงเอา
เฮ้ย ผมนี่ฮือให้กับ ไฟสเปียร์มาก เฮ้ยเลือดน้อยครับ ที่เป็นเอ็นแคริกองยิงเป็นทูดาเมจได้นะครับแต่เจอนะครับ
โอ้ย
S2WT ครับขวางไว้ก่อน
เกือบติดบ้ายเอานะฮะเมื่อกี้นี้แคริกองอันตรายทีเดียวยีน่าถึงตัวไฮยาเตะแล้วติดใบด้วยนี่น่าจะถึงตายได้ฮะ
เฮ้ยแล้วข้างล่างเขาคุยอะไรกันน่ะ 7K2 กับ S2WT
ฟิกเกอร์เลยฮะ
แหม 2-2 เหมือนกันด้วย
แก๊งตัวอักษรตัวเลขตัวอักษร
เย่นะครับ แฮมเดอะบอลเลอร์อัดใส่ครับคิริโตะครับ Damage ครับก็หนักอยู่นะ
ส่วน 7K2 นี่ตัวเลขตัวสองตัวเลขฮะ ไปคนละแนว
โอ้โหนะครับ โอเยโอเย คือครับสะบัดปัดดาบแฮมจื้ยอีกแล้ว Flying Spear ของซิติเคตดูแบบ
จะได้แต่ไม่ได้ฮะ
นะแต่ อีกนิดเดียวเลยเกรเบียลครับยังหลบไปด้วยดิมาร์คออฟฟอร์ที่ยังมีอยู่
เกือบตายเหมือนกันนะเมื่อกี้ใบนี้เข้าไปยัดใส่เลย
ช็อตอื้ออาอื้ออานี่เยอะนะแต่ว่าเป็น RAVANA ครับที่คุมโซนได้ดีกว่าและเก็บสิ่งก่อสร้างด้านล่างไปก่อนครับ และไปต่อนะครับที่ blue buff ทันทีที่ Triple XN พยายามจะแย่งแต่ก็ไม่สำเร็จ เอาแล้วคิริโตะเดินมาครับชาเมเปิลเจอ2
โอ๊ย
stack ครับยังกระโดดหลบไปได้ไปที่เลนกลางครับบายดิสหลบไปอิสเปียได้ครับและล้อหลอกไป red buff แทน
แต่ว่ามีเพื่อนมาเยอะเหมือนกันนะฮะฝั่งของทาง NSC บาซินซี่
ชิบะ
ไบดิสน่าจะต้องทิ้งแล้วฮะสำหรับตัวของบัฟแดงตรงนี้
โอ้ยและดู 7K2 ครับปาดมาช็อกใส่ข้างบนแฮมเดอะบอลเลอร์ครับหนีออกซ้ายแต่ไม่รอดอยู่ดีครับวางบ่อช้าไปครับ 7K2 กดดันเขาไม่ได้
โลภจัดนะเมื่อกี้สำหรับแฮมยืนใต้ป้อมนานไปเยอะเลยฮะ โดนฝั่งของเกเบรียลฮะแล้วก็ Triple X ลงโทษไปเต็มๆคือเหมือนจะยืนเพื่อรอช่วยตัวของไบดิสด้วยนะแต่อาจจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองโดนเพ่งเล็งอยู่เหมือนกัน
ข้างบนครับ บายดิสครับกับ
โอ้
S2WT ครับเจอ 7K2 ยิงอัดมาจากข้างล่างช่วยบายดิสเก็บไป
ไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะฮะยีน่า
อุ้ยมาอีกแล้วครับ2 skill จากระยะไกลต้องหลบให้ดีครับบายดิสโอ้ไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือหอก
ไปไวมากเลยเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะยีน่าของมานี่ยังไม่มีของแท้งเต็มๆสักชิ้นหนึ่งฮะ ออกมาเป็นตัวของสเปียร์ลองกินุสก่อนชิ้นแรกก็เลยแน่นอนนะอย่างที่เห็น วูบเดียวหายเลยฮะ
combo ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือหอกโดนเธอเป็นต้องหมอบครับ
โอ้ยโดนจิกเยอะเลยฮะซินดิเคต ชึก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  ชึกชึกฟรึกชึกชึกเออชึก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 เออ
นี่ อัปปะตะเด้ไปเชิญเลยนี่ไงฮะ ตอนข้างบนเนี่ยคือ stun ปลายทางอันนี้ตายที่ปลายทาง
ครับ
อ้าวครับและบาดิเจอรายลำจากคิริโตะครับกระโดดชึบชับซับแวบครับและใช้ครับตัวดิสเพนเดอร์ได้สวยครับ save บายดิสได้ครับชาเมเปิลสวนกลับใส่ครับตัวคิริโตะโอ้และชาและตัวของซินดิเคตครับตอนนี้พยายามจะยิงใส่ชาเมเปิลยิงไปครับเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดก็จริงแต่ว่าใช้เวลานานอยู่พอสมควรและชาเมเปิลหรือจะถอยหรือจะยังไงแฮมมารับต่อโอ้โหช่วยกันดีมาก
ด้านล่าง บาดิสก็ชิลสิครับผมตีป้อมเพลินๆไประหว่างที่สลิมเสียเวลาอยู่เข้าไปคุณไอเบียร์แคลิกองต้องการจะเก็บแล้วฟิกเกอร์ออกมาแล้วก็ใช้ true damage เก็บไปได้ฮะแต่
ดู
7K2 ก็ยืนลึกไปหน่อยฮะโดนเก็บไปด้วยเหมือนกัน
ความโซโล่โอ้โหและเหลือ2คนโดนโยกไปด้านบนและป้อมตรงนี้เลือดเหลือ400ป้อมจะแตกบายดิสขอชึบชับสับป้อมและกระโดดหนีออกคิริโตะมาวางดอกไม้กด
เหมือน
ulti Gentleman Duel แต่เขาไม่
เอาวืด
duel ด้วย เขาจะรุมและมาชึบชับใส่ตัวของเกเบรียลอีก
เมื่อกี้เดอะบอลเลอร์วืดเต็มๆเลยฮะแฮม พี่เป็นอะไรกับ skill นี้ผมถามจริงเลย
มันลุ้นนะ
ลุ้น ลุ้นตลอด
มันจะโดนมันจะโดนมันไม่โดนสักทีอ่ะ
เราเนี่ยชอบเสี่ยงดวงไง
แต่จริงๆนะพอมัน skill มันไกลๆอ่ะคือตัวของสลิมเองจะไม่เห็นนะ
ครับ
คือจะรู้ตัวอีกทีคือวิ่งเร็วถ้าโดนคือมันจะวิ่งเร็วขึ้น
ใช่กลายเป็นว่าสลิมเนี่ยไม่ลุ้นเท่าเราด้วยซ้ำ
ใช่อ่ะ ถ้าไปดูอย่างหลังเขาลุ้นอะไรผมยังไม่เห็นลุ้นเลย
แบบเฮ้ยเฮ้ยตลอดอ่ะ
เฮ้ยไงเป็นคนตกใจง่ายช่วงนี้ครับอารมณ์อ่อนไหวครับอารมณ์ acting มา
อ่า
เพราะหนังตัวเองกำลังจะเข้าแล้ว
อ่า
เนี่ยแอบโปรโมทด้วยไม่รู้เขาให้โปรโมทด้วยในช่องนี้ เฮ้ยได้ข่าวคุณก็วู้ว้าวว้าวอยู่เนี่ย
อ่า
อ้าวนี่ไงกระต่ายโดนปาดคาป่าชะตาขาดดับอนาถที่ตรงนี้
แล้วโอ้ยแฮม
โอ้โหแล้วดูครับคิริโตะจะไปเอาเขานะฮะแต่เลือดหายไปกว่าครึ่งหลอดก่อนจะเข้าและบายดิสโอ้โหเจอเกเบรียลครับกับทิปเปิลเกนครับช่วยกันจังหวะนี้ไม่ดีแล้วฮะโอ้เกเบรียลเจอยิงจาก
บายดิส
7K2 แรงมากและเดินผ่านบอร์ดที่เป็นเอ็นนะครับกระโดดมาช็อกสวนครับพยายามจะเคลียร์ creep ออกทำได้สำเร็จก็จริงแต่เลือดหายหมดหลอดนะฮะ
เรียบร้อยฮะเจอแฮมผลักมาด้านหลังด้วยฮะแล้วก็ให้ 7K2 ปิดไป สกอร์ตอนนี้นี่เป็น RAVANA ที่นำอยู่ 12-9 RAVANA ขออภัย แล้วน่าจะเป็นฝ่ายได้บุกต่ออย่างสบายๆด้วยฮะเพราะว่าทาง LSC นี่ ต้องใช้เวลาอีกสักพักถึงจะเกิดกันครบ5คน
ไปครับ 3 คนพยายามจะกันครับและดูคิริโตะครับฝืนจัดเลยครับฝืนจัดที่จะออกมา
ชิกชิวชิกชิวชิกชิว แล้วโยนดอกไม่โดนด้วยฮะก็เลยต้องจบไป
โดนครับรอบนี้โดนครับแต่โดนแล้วไม่มีอะไรต่อ
แต่ที่กล้องได้ป้อมที่ด้านบนนะ Dark Slayer น่าจะเป็นเป้าหมายสำคัญอยู่ฮะตอนนี้เพราะว่าเหลือป้อมเดียวแล้วด้วยฮะทางฝั่งของทาง LSC by Synergy สองป้อมขออภัย เปิดไปที่ Dark Slayer ฮะ by this
นี่ครับโอ้พอคุณพูดว่าแฮมผักนี่ขาดขนมปังกลายเป็นแซนด์วิชได้เลยนะ
ฮ่าฮ่า หิวเลยนี่
แม้ว่าจะไม่หอมแต่อิ่มอร่อยแน่นอน
แต่ถ้าอยากให้หอมก็ทักมาได้นะคะ
เฮ้ย ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ค่ะตอนนี้ไม่ได้แล้ว
นั่นสิผมว่า
โอ้ยจึบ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 กาลี late game จ้า
คือเหมือนเป็นเข็มแบบ เข็มฝังพิษอะ
เข็มพันเล่มฮะ
กระบี่ไร้เทียมทาน
เข็มโดนเล่มเดียวอาจจะไม่เจ็บมากครับแต่โดนพันเล่มนี่ก็ ร้องจ้ากอยู่ฮะ
ปึ๊บป่าหอกไปไม่โดน 7K2 ครับ โอ้แล้วกาลีเป็นตัวเวทที่ยิงแรงมากนะและยิงเป็น AoE ด้วย
นะเอา
นี่ไงยิงรัวยิงรัวยิงรัว รัว โอ้โหนะครับแม้ว่าจะโดนไม่เยอะก็จริงแต่ว่ากดดันพื้นที่ของเซนจีได้กว่าที่จะตั้งหลักออกมากันครับก็เลือดป้อม
โอ้โดนล้าง
หายหมดแล้วและกดคุณนายบิดเข้าไปตามต่อที่บันเอ็นครับที่ออกมาก่อนก็โดนตามเก็บไปด้วยครับเสียไป3ไอซินเดอร์สร้างความสดชื่นให้กับเพื่อนร่วมทีมสำหรับเรานะจากชาแมเปิลและแฮมผักกลับมาครับโดนเกรเบียลและข้างล่างครับไปอยู่อะไรตรงนั้นครับคิริโตะพยายามจะไล่รำใส่กาลีแต่ก็ไม่สำเร็จครับโดนเก็บเอสก่อนจะเดินไปจบเกมชนะ 3-0 แบบไม่ยากเย็นครับRAVANA
จบซีรีส์อย่างรวดเร็วเลยนะฮะ3-0 เกม
ครับผม
เรานะมาเดือดมากจริงครับซีรีส์นี้
นะครับพอหลังจากนี้ปุ๊บก็จะมีคนอยากจะพากกับผมอย่างเดียวเลยนะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> รู้สึกจบเร็วไหม หรือเป็นเพราะซันวาล
ไม่รู้
เราไม่รู้เหรอ นะโอเคนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับคือตัวที่เลือกมาของราวนะเนี่ยนะครับมีอะไรที่ชัดเจนกว่าและรวมไปถึงพลังในการเล่นด้วยนะครับแล้วก็ ระยะ skill ได้เปรียบสุดเลยตรงนี้ต้องบอกเลยแค่ 7K2 คนเดียวที่เล่นกาลีนี่ก็ กินไปกว่าครึ่งละ
ใช่ฮะ ทางฝั่งของทาง SC by Synergy เนี่ยก็มี skill หวังผลระยะไกลได้อยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Raz แล้วก็สลิมแต่อย่างที่เห็นในเกมนี้ Flying Spear นี่แทบจะไม่โดนเลย พยายามที่จะหาจังหวะเสี่ยงดวงกันเยอะอยู่นะแต่ว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยกันไปแต่ไม่โดนสักทีอะ
โอ้โห นั่นแหละพอคุณพูดแบบ พอไฟผมนึกไปเหมือนถ้ามีคนไปนับเนี่ยผมก็อื้อไปกี่ครั้งนี่
ครับ
โอ้โหหลายครั้งเลยนะ อ่ะนั่นแหละครับผมคู่แรกครับก็จบไปด้วยสกอร์ 3-0